ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนักเตะต่อเนื่องกันไปเลยนะผมจากคลิปที่แล้วที่รีวิวไปนะครับผม คลิปที่แล้วเป็นรีวิวนักเตะตัวอะไรวะลืมนะครับอ๋อบล็องเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่อ่ะใครยังไม่ได้ดูนะก็ฝากกลับไปดูกันด้วยนะครับผมใครอยากรู้ว่าบล็องเป็นยังไงในความรู้สึกของผมนะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันที่ขวามือบนนะแต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนักเตะอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวอะไรทุกคนไม่ต้องเดาว่าน่าจะรู้นะเมื่อกี้มันเพิ่งยิงไปเองนะนั่นก็คือ HAALAND นั่นเองนะครับผมใครอยากรู้นะครับว่าผมเล่น HAALAND แล้วเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวรอรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะว่าโคตรเด็ดนะสำหรับตัวนี้นะครับ ใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับสำหรับ HAALAND ว่าจะซื้อมาเล่นดีไหมนะ ก็รอดูได้เลยนะครับผมยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับ HAALAND นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มด้วยข้อดีข้อเสียนะครับผมสำหรับตัวนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามความรู้สึกของผมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นดูเรื่องราคาก่อนก่อนจะไปข้อดีข้อเสียนะเดี๋ยวผมลืมนะครับราคาของ HAALAND ตอนนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ล้านนะกำลังขึ้นนะครับผมเพราะว่า มีแต่คนขอซื้อนะไม่ค่อยมีคนปล่อยขายนะครับผม ก็เนื่องจากอะไรเอาจริงๆนะถ้าให้ผมพูดแบบว่าไม่อวยเลยนะเพราะว่ามันเก่งนะครับผมเขาซื้อไปเล่นแล้วเขาก็ไม่ค่อยปล่อยกันหรอก HAALAND นะ เออเดี๋ยวในรายละเอียดว่ามันเก่งยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังในข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่านะครับผม ก็มาเริ่มกันที่ข้อดีกันเลยนะครับผมข้อดีของตัวนี้เลยนะ รูปร่างดีโหม่งดีครับผม เรื่องการโหม่งนี่โคตรดีสูงตั้งร้อยเก้าสิบกว่าเก้าสิบห้ามั้ง เออแถมมีโหม่งทรงพลังอีกต่างหากนะครับ เรื่องลูกโหม่งมาบอกได้เลยนะว่าโคตรเด่นเด่นมากๆนะสำหรับ HAALAND ก็เรียกว่าอาจจะเป็น เวคฮอร์สที่มีประโยชน์กับเวคฮอร์สอะ ใครเล่นเวคฮอร์สเปิดโหม่งนะครับ เล่นตัวเนี้ยได้ดีกว่าแน่นอนอะเวคฮอร์สแม่งเล่นโคตรยากเลยไอตัวเฮี้ยนี่เล่นง่ายกว่าตั้งเยอะ HAALAND นะ ยิงอะไรก็ดีกว่าดาวก็ดีกว่านะผมแล้วรูปร่างก็พอๆกันห่างกันสองเซนเองนะ ใครอยากหาตัวอัปเกรด ที่ชอบเล่นเปิดโหม่งอ่ะเออก็ตัวนี้เลยครับแนะนำนะครับผมก็ผมมองว่าเรื่องการโหม่งของมันเนี่ยแหละน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่การโหม่งนะครับผมตัวนี้ การยิงการอะไรก็ดีนะ แต่ว่าก็ขอให้เน้นยิงด้วยเท้าซ้ายหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเท้ามันเป็น ห้าสี่ นะครับผม แต่ถามว่ายิงเท้าขวาได้ไหม ได้นะ ถ้าอยู่ในกรอบอะไรเงี้ย เท้าขวาก็ยิงได้เหมือนกัน ก็คมเหมือนกัน ยิงแรงเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเอาชัวร์เรื่องการยิงอ่ะ ผมว่าเท้าซ้ายเนี่ยแหละ ชัวร์นะครับ โคตรแรง โคตรพุ่ง แล้วก็ยิงดีต่างหากนะ stat การจบสกอร์มันเยอะนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงไกลได้ด้วยนะ แต่ก็ขอยิงด้วยเท้าซ้ายเหมือนเดิมนะครับผม การยิงไกล stat การยิงไกลแม่งโคตรเยอะเลย เยอะกว่าเลวานอะไรพวกนี้อีกนะ เออ ถ้าลองไปเทียบเทียบดูนะครับผม ดังนั้นก็ไว้ใจได้เลยนะ เรื่องการโหม่ง การทำประตู การยิงด้วยเท้านะครับผม นอกจากไอ้เรื่องการจบสกอร์ด้วยวิธีการต่างๆของมันแล้วเนี่ย สิ่งที่มันทำได้ดีอีกเลยนะ ก็คือเรื่องความเร็วการเลี้ยงบอลนะครับผม ความเร็วก็เยอะนะ ให้มาโคตรเยอะ เออ ไม่รู้จะโกงไปไหนเหมือนกันนะ stat ที่ให้มานี่ผมว่าเยอะเลยแหละ สำหรับกองหน้านะ กอง กองหน้าที่สูงเท่านี้อะ สูง ร้อยเก้าสิบ กว่าเนี่ย แต่ให้ความเร็วมาอย่างกับจรวดนะครับผม เออ ถ้าเทียบกับเลวานในเลวานช้าโคตรๆไปเลยอะ ค่าการเลี้ยงบอลก็ให้มาดีพอสมควรนะ แถมมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วอีกต่างหากนะครับผม ดังนั้นนะ การเลี้ยงบอลความเร็วก็ดีเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ เรื่องการหาช่องอะไรอย่างนี้ก็ดีอีก ตัวนี้ดีกว่าร่างที่แล้วอ่ะ อ่ะ ผมว่าเพราะว่า work rate มันดีกว่าร่างที่แล้วด้วยนะ เออ ตัวนี้ไม่ค่อยจะลงต่ำสักเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมเล่นนะ มันค่อนข้างจะรอบอลแล้วก็จบสกอร์นะ ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ไกลอ่ะ เออ เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็ผมเล่นมานะ ก็ทำได้ดีเลยนะผม การหาจุดพื้นที่ การหาช่อง การหาจังหวะในการโหม่งอะไรเงี้ย ลงไม่ต่ำอีกต่างหาก เออ แจ่มครับ ยังไม่หมดนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสมดุลนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับผม การเบียดปะทะอะไรเงี้ย การชนโดนกองหลังชนโดนอะไรก็ล้มยากเหมือนกัน เพราะว่าค่าความแข็งแกร่งของสมดุลเนี่ยให้มาเยอะนะครับผม ยิ่งเทรนยิ่งเยอะด้วยนะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็หายห่วงเลยเรื่องการเบียดปะทะกับกองหลัง ก็ถ้าได้เลี้ยงบอลยาวๆนี่ผมบอกเลยนะ แย่งบอลโคตรยากเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ข้อดีทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับผม ข้อเสียผมว่าอ่ะเรื่องเท้า ห้าสี่เนาะไม่ใช่ห้าห้า ถ้าเทียบกับเลวานเรื่องเท้าเนี่ยสู้ไม่ได้ เออ หรือเบนเซม่าด้วยอะถ้าไปเทียบกับเบนเซม่าก็สู้เท้าไม่ได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องการส่งบอลนะครับผม การส่งบอลเนี่ยค่าการส่งไกลของมันนะไม่ค่อยดีนะ ยังไม่ถึงเก้าสิบเลยนะครับผม มันอยู่ที่แปดสิบเก้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีส่งบอลเสียอยู่บ้างนะครับผม ก็พยายามระวังเรื่องนี้หน่อยแล้วกันสำหรับเรื่องการจ่ายบอลนะครับ แต่เอาจริงๆนะ มันไม่ค่อยลงต่ำอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะมันจะได้บอลจากเพื่อนแล้วก็จบสกอร์อะไรอย่างงี้ซะมากกว่านะ เออ ไอเรื่องการจ่ายบอลไม่ค่อยดีก็บางทีอาจจะไม่ค่อยเห็นผลหรอกถ้ามันไม่ได้ส่งบ่อยๆนะครับผม ข้อเสียก็เท่านี้เลยนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับผม โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะผมว่า เป็นตัวที่โกงได้เลยไหมก็ก็ได้อยู่แหละเอาจริงๆแล้ว สูงขนาดนี้แต่วิ่งเร็วโคตรๆเลย แถมแข็งอีกต่างหากสมดุลก็เยอะ เออ มีเลี้ยงเร็วอีก มี power header อีก คือผมว่าใช้คำว่าโกงก็ก็ได้อยู่แหละ มันไม่น่าจะ เกินคำนี้หรอกนะ ผมว่านะ หรือจะใช้คำว่าตัวบั๊กไปเลยก็ได้ เออ ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดหรอก เหมือนในชีวิตจริงเลย เออ เหมือนเตะในลีกเลย พรีเมียร์ลีกนี่เล่นเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนง่ายอะสำหรับ HAALAND อะยิงกระจายเลยนะ เออ ผมว่ามันก็สมควรแล้วแหละที่มันจะมาโหดขนาดนี้นะครับผม คือฟังที่ผมพูดเนี่ยเหมือนว่าผมจะอวยมันเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วผมเฉยๆกับ HAALAND นะ ตามความรู้สึกในชีวิตจริงอะผมไม่ได้ชอบมันสักเท่าไหร่หรอก เออ ผมเฉยๆนะครับ แต่คือพอเล่นจริงๆแล้วมันเก่งไง เออ ก็ไม่รู้จะไปว่ามันตรงไหนอะเนาะ มันเก่งจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาพูดถึงสไตล์การเล่นของมันหน่อยดีกว่า ก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามันเด่นเรื่องอะไรอะ แม่งเด่นแทบทุกอย่างอะยกเว้นการจ่ายบอลเนาะถูกไหม ดังนั้นเนี่ยแม่งเล่นได้ทุกแบบนะ เปิดโหม่งอะ เปิดโหม่งก็ได้ อยากจะโหม่งให้ประตูพังไปเลยก็ทำได้นะครับผม โหม่งแรง ตัวสูงใหญ่โหม่งง่าย หาจังหวะโหม่งดี จะแทงทะลุช่องให้มันก็ได้ ถ้ามันหาพื้นที่หาตำแหน่ง วิ่งทำทางอะไรเงี้ยก็จ่ายแทงทะลุช่องก็ได้ หรือจะเลี้ยง อะ ให้มันเลี้ยงไปยิงเองก็ได้ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยงดี มีความเร็ว มีความแข็งแกร่ง แหวกไปได้สบายๆเลยนะครับผม ก็มีอย่างเดียวที่ต้องระวังนั่นแหละ ก็คือเรื่องการจ่ายบอลออกมานะ เพราะว่ามันจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะ มันจะมีจ่ายบอลเสียบ้างนะครับผม ถ้ามันได้จ่ายบอลบ่อยๆเนาะ ก็ขอระวังเรื่องนี้ไว้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครก็เอาจริงๆก็ได้ทุกคนนะ ถ้าไม่ติดเรื่องเงินนะครับผม เพราะว่าราคามันก็ ถือว่าแพงไหมสำหรับกองหน้า หนึ่งร้อยเก้า ก็ถือว่าแพงนะ เพราะกองหน้า หนึ่งร้อยเก้า ตัวอื่นเนี่ยมัน ราคาถูกกว่านี้เนาะ ถ้าเทียบกับเลวาน หนึ่งร้อยเก้า เบนเซม่า หนึ่งร้อยเก้า เอ็มบัปเป้ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ เหลือเทียบกับคันโตน่า หนึ่งร้อยสิบ ก็ตามนะ คันโตน่า หนึ่งร้อยสิบ ราคายังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวนี้แพงกว่านะครับผม เออ อย่างนั้นเนี่ยก็ ก็ดูเงินนิดนึงแล้วกัน ถ้าสมมติว่าไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปเล่นตัวอื่นนะ สำหรับคนที่งบไม่เยอะนะครับผม แต่ถ้าคนมีงบสามารถซื้อมาเล่นได้ก็ค่อนข้างจะแนะนำนะ ตัวนี้เล่นได้ทุกแบบอะ อย่างที่ผมบอก เล่นได้ทุกแบบจริงๆเว้ย ต้องลองนะทุกคนนะ สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วถ้าถามความรู้สึกผมเนี่ย เอาไปเทียบกับเลวาน เอาไปเทียบกับคันโตน่านะ ที่ผมเล่นมาหมดแล้วเนาะ ถามว่าผมชอบตัวไหนที่สุดนะ ในบรรดาสามตัวเนี่ย เอาจริงๆผมว่าผมชอบทุกตัวนะ แต่ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ย น่าจะเป็น อ่ะ ถ้าให้จัดอันดับความชอบสามตัวนี้ ผมว่าผมชอบเลวานอันดับหนึ่งนะ HAALAND อันดับสองนะครับ แล้วก็คันโตน่านะครับผม ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากหรอก มันความชอบส่วนตัว เออ มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าเทียบกันที่ความเก่งก็ผมรู้สึกว่า HAALAND อะมงดีที่สุด เออ ในสามตัวเนี้ย เพราะว่ามันสูงนะครับผม ตัวที่มงดีรองลงมาอะผมว่าคันโตน่าวะมีมงทรงพลังแล้วก็รูปร่างดีด้วย ส่วนมงแย่ที่สุดเลยก็คือเลวาน แต่ถามว่าถ้าเลวานได้มงโล่งๆไอ้เจ้ามันมงได้อยู่แล้วเว้ยสบายๆ เออมงเป็นว่าเล่นเหมือนกันเลวานมงจนประตูระเบิดได้เหมือนกันนะครับผม มันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่อะไรด้วยนะลูกโหม่งแล้วมันก็พูดยากเหมือนกัน แต่อันนี้คือความรู้สึกของผมอะเออประมาณนั้นนะครับผมถ้าถามเรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคาไหมผมรู้สึกไม่เสียดายนะผมซื้อมาตั้งเจ็ดสิบห้าล้านด้วยซ้ำนะไม่ได้ซื้อมา หกสิบกว่าล้านนะครับผมคือผมซื้อมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำอะผมยังไม่รู้สึกเสียดายเลยนะดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะถ้าใครอยากจะเล่นก็จัดได้เลยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนักเตะถึงจะดูเหมือนการอวยแต่พูดตามตรงแล้วมันเก่งจริงๆครับผม อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะก็ค่อนข้างจะแนะนำนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับให้ทำคอนเทนต์ต่างๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผมสมาชิกก็จะมีกลุ่มไลน์เข้านะถ้าผมว่างผมจะเข้าไปตอบไปพูดคุยนะครับผมอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นการโดเนทนะครับผมก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Super Thanks นะครับเป็นคำว่าขอบคุณนะครับอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับใกล้ๆกับปุ่มกดไลค์กดแชร์ของ YouTube นะครับผมหรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับโอเคครับยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ไม่ไลฟ์เนาะงดนะสำหรับวันอังคารนะครับผมยังไงไว้เจอกันในวัน พฤหัสแล้วกันหรือไม่ก็วันพุธเนี่ยพรุ่งนี้ผมอาจจะ stream นะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากเลยครับที่ดูกันจนจบสวัสดีครับ